กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง TF Thai Channel ที่วันนี้ก็ยังอยู่กับการเล่าเรื่องราวของ Megatron ใน comic IDW 2005 ซึ่งคลิปนี้จะเป็น part ที่ 2 ที่เล่าต่อจาก part แรกที่ผมลงไว้เมื่อเดือนที่แล้ว ใครยังไม่เคยดู part แรก สามารถไปดูในช่องผมได้ ไม่งั้นถ้าข้ามมาดู part นี้ก่อนเนี่ย ผมรับรองเลยว่ามีงงแน่นอนสำหรับแนะนำตัวละครใน part ที่ 2 นะครับ ให้ย้อนกลับไปดูการแนะนำตัวละครที่ผมเคยลงไว้ใน part แรกในช่วงนาทีที่ 17.50 เป็นต้นไปได้ เพราะใน part ที่ 2 นี้ผมจะไม่มีการ rerun แนะนำตัวละครอีกรอบ ซึ่งตัวละครทั้งหมดใน part นี้จะเป็นตัวละครจากฝั่งยาน Lost Light ทั้งหมดเลย อีกทั้งเรื่องราวในคลิปยังเป็นเรื่องราวที่ดำเนินไปพร้อมกับ comic ของฝั่ง Robot Elite Guide ที่มีออปติมัสพาเป็นตัวเอกแล้วไปทำภารกิจอยู่บนโลกมนุษย์ ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดก็จะไปบรรจบที่บทของยูนิคอร์นในคลิปของช็อคเวฟที่ผมเคยเล่าไปก่อนหน้านี้ด้วย ความเดิมใน part ที่แล้ว Megatron กับลูกเรือ Lost Light บางส่วนได้ไปพบกับยาน Lost Light ที่ถูกทำลาย ด้านในเต็มไปด้วยศพของลูกเรือทุกคนนอนเกลื่อนกลาดกระจัดกระจายเต็มไปหมดในสภาพที่ถูกฆ่าอย่างน่าสยดสยอง พวก Megatron ได้พบว่ายาน Lost Light ลำนี้เป็นยาน Lost Light อีกลำที่มาจากอีกมิติหนึ่ง ที่เป็นต้นตอของศพโรดิมัสอีกคนที่บรรจุอยู่ในโลงที่ผมเล่าไว้ใน part ที่แล้ว สกิดได้พบร่องรอยการถูกฆ่าของอัลตร้าแมกนัสที่ถูกยิงด้วยร่องรอยของปืน fusion cannon อันเป็นอาวุธของ Megatron Megatron ปฏิเสธยืนกรานว่าตนเองได้ทำลาย fusion cannon ทิ้งไปแล้วในช่วงการพิพากษา แต่เพื่อความสบายใจในฐานะกัปตันยานที่เป็นผู้รับผิดชอบชีวิตของออโตบอทกลุ่มน้อยที่อยู่กับเขา Megatron จึงตัดสินใจขังตัวเองไว้ในห้องเก็บเสบียงพร้อมกับลาเวส ซึ่งลาเวสเนี่ยก็ได้บอกถึงสาเหตุที่ซาวเวฟส่งเขามาเพื่อจับตาดู Megatron เพื่อให้แน่ใจว่า Megatron ที่ยอมย้ายมาอยู่กับออโตบอทคือ Megatron ที่ซาวเวฟและดิเซปติคอนตัวอื่นรู้จักจริงๆ การทอดทิ้งทัพดิเซปติคอนและอุดมการณ์4ล้านปี เป็นเรื่องทำใจยากสำหรับเหล่าดิเซปติคอนที่เหลือในมุมมองของลาเวสภาพจำ Megatron ที่เขารู้จักคือผู้พิชิตรัฐบาลนำกองทัพเปลี่ยนแปลงสังคมไซเบอร์ทรอนเพื่อทำลายกฎระเบียบเก่าแก่ที่แบ่งแยกชนชั้นทว่าคนที่ลาเวสมองอยู่ตอนนี้กลับเป็นเพียงหุ่นแก่ๆตัวหนึ่งที่ไม่เอาสงครามอีกต่อไปแล้ว หลัง Megatron คุยปรับความเข้าใจกับลาเวส ไนท์บีดกับนอติก้าก็ได้เปิดระบบไฟในยานทำให้ Megatron พบเบาะแสสำคัญที่สาวไปสู่ฆาตกรที่สังหารลูกเรือในยานลำนี้อย่างโหดเหี้ยมเหล่าลูกเรือชาว Lost Light ทุกคนถูกฆ่าด้วยฝีมือของหน่วย Decepticon Justice Division หรือที่เรียกย่อๆว่า DJD หน่วยที่ Megatron จัดตั้งขึ้นในช่วงสงครามเพื่อทำการตามล่าและกำจัดทหารหนีทัพหรือกบฏของ Decepticon เป็นหน่วยรบอำมหิตที่ทำการประหารชีวิตเหยื่อด้วยวิธีการโหดเหี้ยมผิดมนุษย์มนานำหน่วยโดยทานผู้นำจอมอำมหิตที่นำทีมออกปฏิบัติหน้าที่ในการกำจัดกบฏดิเซปติคอน หลักฐานบ่งชี้ได้หลายอย่างเหยื่อหลายคนตายในสภาพที่ถูกยัดโมดูลสมองเข้าไปในปากด้วยฝีมือของเฮเล็กและถูกยิงอัดด้วย fusion cannon ของทานอันเป็นอาวุธที่ทานได้ลอกเลียนแบบ Megatron พร้อมดัดแปลงรูปร่างตนเองให้ใกล้เคียงกับ Megatron ไอดอลที่เขาเชิดทูนอีกด้วยแต่ทีที่พวก DJD ขึ้นมาบนยานยาน Lost Light ก็ได้กลายเป็นลานประหารที่สังหารทุกชีวิตบนยานไม่เหลือแม้แต่คนเดียวทว่าก็ไม่ใช่ทั้งหมดเมื่อลาเวสพบร่างของผู้รอดชีวิตคนหนึ่งที่ซ่อนอยู่ในศพของลูกเรือรีวายตัวน้อยรอดจากการบุกยานของพวก DJD มาได้ รีวายมอบแผ่นข้อมูลที่เขาบันทึกไว้ให้กับ Megatron ทำให้พวกเขารู้ว่า Lost Light ลำนี้คือ Lost Light ที่เกิดจากการโคลนนิ่งควอนตัมให้อยู่ในอีกมิติหนึ่งตั้งแต่ตอนที่เครื่องยนต์ควอนตัมของยานเสียหายจากการเปิดใช้งานเมื่อ 2 ปีที่แล้วหรือก็คือใน comic More Than Meets the Eye ในช่วงเล่ม 1 กับ 2 นั่นเองในโลกคู่ขนานนี้โรดิมัสได้ตายจากการถูกสปาร์คอีเตอร์ฆ่าและลิฟได้นำศพของเขาไปใส่ไว้ในโลงศพส่วนรีวายตัวตนของเขาในจักรวาลหลักได้ตายไปนานแล้วตั้งแต่เหตุการณ์ก่อนบทดาร์คไซเบอร์ทอนที่ตัวของเขาไปติดอยู่ในยานร่วมกับโอเวอร์ลอร์ดที่แหกคุกออกมาแล้วถูกระเบิดไปพร้อมกันทำให้โคมโดมในจักรวาลหลักต้องเสียรีวายคนรักของเขาไปรีวายจากโลกคู่ขนานที่รอดชีวิตเล่าว่าพวก DJD มาที่ยานเพื่อฆ่าโอเวอร์ลอร์ดหนึ่งในกบฏดิเซปติคอนที่พวกมันหมายตาแต่แล้วพวกมันก็ได้สังหารทุกคนบนยานอย่างโหดเหี้ยมรวมทั้งโคมโดมคนรักของรีวายซึ่งพวก DJD ได้บังคับให้โคมโดมลบความทรงจำเกี่ยวกับรีวายในตัวเขาทิ้งเพื่อแลกกับชีวิตแต่ทว่าโคมโดมกลับปฏิเสธที่จะไม่ทำทำให้เขาโดนวอตหนึ่งในสมาชิก DJD สังหารอย่างโหดเหี้ยมขณะที่รีวายสามารถหนีรอดมาได้จากการแอบอยู่ใต้เกาะของอัลต้าแมกนัสอีกทั้งยังได้พบว่าต้นเหตุที่พวก DJD บุกมาที่ยานได้คือฝีมือของเบนสตอมที่เป็นสายลับสองหน้าคอยแจ้งข่าวให้พวก DJD รู้ถึงการมีอยู่ของโอเวอร์ลอร์ดแต่ไม่วายก็กลายเป็นว่าทั้งเบนสตอมเองก็ดันโดนลูกหลงไปด้วยเพื่อกลับไปยังโลกเดิมที่จากมา Megatron กับรีวายได้ทำการปิดการทำงานของเครื่องยนต์ควอนตัมบนยาน Lost Light ทำให้ทุกคนสามารถกลับสู่โลกความจริงได้อีกครั้งและได้พบว่าสมาชิกในยานทุกคนยังอยู่ดีไม่มีใครตายจากไปไหนและสำหรับรีวายตัวเขาที่ถึงแม้จะมาจากอีกไทม์ไลน์หนึ่งแต่ก็ถือว่าเขาคือรีวายตัวจริงที่รอดชีวิตมาได้เขานั่งรอโคมโดมอยู่บนดาดฟ้ายานทั้งสองคนได้พบกันอีกครั้งและนั่งมองผืนดาวอันกว้างใหญ่ไพศาลด้วยกันและสำหรับเบนสตอมที่ทรยศ เขาก็เริ่มเคลื่อนไหวโดยใช้กระเป๋าเอกสารที่เป็นเครื่อง time machine ย้อนเวลากลับไปยังอดีตเพื่อเริ่มแผนการที่เขาวางไว้โรเดมัสได้ทำการเตรียมทีมเพื่อเตรียมย้อนเวลากลับไปยังอดีตด้วยกระเป๋าอีกใบของเบนสตอมที่ถูกเก็บกู้มาจากโลกคู่ขนานทำให้โรเดมัสได้นำทีมที่ประกอบด้วยเวิลด์โคมโดมรีวายเทลเกตลังลิปไทและไซโคนัสย้อนเวลากลับไปยังช่วงก่อนเกิดสงครามและได้พบกับโอไลออนแพ็กที่ยังทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจในช่วงเวลานั้น Megatron ได้คาดเดาว่าสาเหตุที่เบนสตอมย้อนเวลากลับไปในอดีตก็เพื่อที่จะฆ่าโอไลออนแพ็กเพื่อให้ฝ่ายดิเซปติคอนที่เบนสตอมคอยเป็นสายลับให้สามารถชนะสงครามโดยไม่มีโอไลออนแพ็กเป็นก้างขวางคออีกทั้งเบนสตอมยังศึกษาวิธีการเลี่ยงทฤษฎี time paradox หรือที่ว่าง่ายๆถ้าเราย้อนเวลากลับไปฆ่าบรรพบุรุษของเราเราก็จะไม่ได้เกิดมาแต่ทว่าเบนสตอมสามารถศึกษาจนหลีกเลี่ยงหลักการนั้นได้ซึ่งจะทำให้เวลาในปัจจุบันของเราค่อยๆเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นเล็กน้อยตามจุดที่ถูกแก้ไขในหน้าประวัติศาสตร์โรดิมัสได้กลบเกลื่อนโอไลออนว่าพวกเขาเป็นกองกำลังเสริมที่เซต้าพามส่งมาช่วยซึ่งก็มีตอนหนึ่งที่ Megatron ได้ใช้โทรศัพท์กาลเวลาคุยกับโอไลออนในอดีตโอไลออนที่คุยกับ Megatron และไม่รู้ว่า Megatron ที่เขาคุยด้วยคือ Megatron จากอนาคตก็ได้บอกให้ Megatron พยายามเขียนบทความต่อไปพร้อมเสนอให้ Megatron มาเข้าร่วมกับเขาโดยที่โอไลออนก็ไม่มีวันรู้ว่าในอีก4 ล้านปีต่อจากนี้คนที่เขาคุยสายด้วยอยู่จะแปรพักมาอยู่ฝ่ายเดียวกับเขาแต่กว่าจะถึงตอนนั้นก็มีชีวิตนับล้านอีกมากมายที่ต้องสูญเสียไปก่อนแล้ว เมื่อพบว่าเบนสตอมไม่ได้อยู่ที่นี่โรดิมัสก็ได้ให้โคมโดมใช้ความสามารถลบความทรงจำของทุกคนก่อนจะนำทีมวาร์ปตามร่องรอยของเบนสตอมไปยังอดีตถัดไป พวกเขาตามรอยไปถึงร้านแมคคาดามในวันที่ Megatron กำลังคุยกับอิมแพคเตอร์ในร้าน ใช่ครับ มันคือเหตุการณ์เดียวกับที่ Megatron ถูกจับมาใน part ที่ 1ด้วยฝีมือของหุ่นในร้านที่ขว้างหลัง จิตแพทย์ของยานไปบนโต๊ะของ Megatron ทำให้อิมแพคเตอร์ฉุนจัดและเข้าไปผสมโรงด้วยขณะที่ Megatron ในตอนนั้นได้หมอบอยู่ใต้โต๊ะด้วยความหวาดกลัว จนเกิดเป็นเหตุการณ์แบบใน part ที่ 1 เบนสตอมที่เฝ้ามองจากนอกร้านได้วาร์ปหนีไปยังไทม์ไลน์อื่นต่อไป พวกโรดิมัสตามรอยเบนสตอมต่อไป แต่หนนี้ Megatron ในยุคปัจจุบันก็ได้รู้ถึงเป้าหมายแท้จริงของเบนสตอมแล้ว เบนสตอมไม่ได้ต้องการพยายามที่จะฆ่าโอไลออนแพ็คหรือใครอื่น แต่เขาต้องการย้อนเวลาเพื่อไปฆ่า Megatron ในวันแรกที่เขาถูกสร้างขึ้นมา Megatron ที่ร้อนรนได้ทำร้ายเพอร์เซปเตอร์ที่อยู่กับเขาและขอให้เพอร์เซปเตอร์ส่งตัวเองกลับไปยังในอดีตเพื่อไปหยุดเบนสตอมไม่ให้ฆ่าตัวเขาได้ แต่อัลต้าแมนัสก็ได้ห้ามปรามไว้ แล้วกล่อมให้ Megatron สงบสติลง โชคดีที่โรดิมัสวาร์ปตามมาทันในตอนนั้นเองที่หลังจิตแพทย์ของเราใช้ทักษะการพูดในอาชีพเกลี้ยกล่อมเบนสตอมและสามารถหยุดเบนสตอมไปได้ เบนสตอมที่ถูกจับตัวได้ ก็สารภาพว่าเขาไม่ได้ต้องการจะฆ่า Megatron เลย ที่เขาทำไปก็เพื่อหาทางแก้ไขเหตุการณ์ในอดีต เพื่อเลี่ยงการเกิดสงครามไซเบอร์ทรอนที่เป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเขาทั้งหมด สงครามที่พรากชีวิตไปนับมากมาย ทั้งการไปที่ร้านแมคคาดามของเบนสตอมก็เพียงเพื่อหยุดไม่ให้ลังโดนทำร้าย จน Megatron โดนหางเลขเข้าคุกไปด้วย เมื่อเบนสตอมวางปืนลงรีวายก็ได้หยิบปืนของเบนสตอมขึ้นมา แล้วเหนี่ยวไกใส่ Megatron ในร่างที่ถูกสร้างขึ้นอยู่ทันทีขอบอกให้ทุกคนลองจินตนาการถึงโลกที่ไม่มี Megatron ดูว่ามันจะดีขนาดไหน โลกที่จักรวาลไม่ถูกพวกดิเซปติคอนลุกลาน หากไม่มี Megatron พวกเขาก็ไม่ต้องมาเสี่ยงตาย และรีวายก็ไม่ต้องเสียโคมโดมกับเพื่อนๆในจักรวาลที่เขาจากมา ด้วยฝีมือของพวก Decepticon Justice Division Megatron ที่ได้ยินในสิ่งที่รีวายตัวน้อยของเราพูด ก็ทำได้เพียงนิ่งเงียบฟังในสิ่งที่ผู้เคราะห์ร้ายตัวน้อยพูดออกมา ในตอนนั้นเองที่เวิลด์ได้ทำการกอบกู้อนาคต ด้วยการเอาสปาร์คที่มีสถานะ Point One Percenter จากเบนสตอมออกมาใส่ให้กับ Megatron สปาร์คพิเศษหายาก1ในพันที่เป็นสีเขียว และมีความสามารถพิเศษที่ทำให้หุ่นตนนั้นมีพลังแข็งแกร่งเกินหุ่นทั่วไปทำให้ Megatron ได้รับสถานะ Point One Percenter ดังที่เขาเป็นอยู่ในปัจจุบันมานั่นเอง หลังสะสางเรื่องราวในอดีตและวาร์ปกลับมายังยุคปัจจุบันเบนสตอมก็เข้ารับการตัดสินโทษภายในยานทำให้เขาต้องทำลายกระเป๋า time machine ทั้งหมดทิ้งพร้อมให้การสารภาพว่าตนเองเป็นสายลับของดิเซปติคอนเพื่อแลกกับการได้ทรัพยากรมาในการสร้าง time machine ตอนนี้เองที่ Megatron ได้ให้ลาเวสแอบลอบนำกระเป๋าที่ยังไม่ถูกทำลายมาให้เขาหนึ่งใบ เพื่อหวังว่ามันอาจมีประโยชน์ในการย้อนกลับไปแก้ไขเรื่องราวบางอย่าง เพื่อชดใช้บาปกรรมของเขาได้ ขณะที่ฝั่ง Lost Light กำลังสงบสุข อีกฟากของจักรวาล พวก DJD ก็เพิ่งเสร็จสิ้นภารกิจจากการกำจัดกบฏดิเซปติคอนทานได้เล่าถึงภารกิจเมื่อ 18 เดือนที่แล้ว ที่พวกเขาได้รับการติดต่อจากเบนสตอมถึงการส่งข้อความให้พวกเขามากำจัดโอเวอร์ลอร์ดที่ถูกคุมขังอยู่บนยานและกับการไม่ทำร้ายผู้โดยสารคนอื่น พวกทานได้วาร์ปไปเจอกับยาน Lost Light อีกลำที่เป็นลำคู่ขนาน แล้วได้พบกับดิฟที่เคยเป็นอดีตดิเซปติคอนที่มีชื่อว่าเดดล็อกมาก่อนทำให้พวก DJD เริ่มการละเลงเลือดแล้วเริ่มสังหารทุกคนบนยานอย่างโหดเหี้ยม โดยไม่สนคำขอของเบนสตอมไม่ช้า ทานก็ได้ทราบข่าวการแปรพักตร์ของ Megatron พร้อมคำสั่งเสียของ Megatron ที่ขอให้ดีเซปติคอนทุกตัวหยุดทำสงคราม ทานผู้คลั่งไคล้และเทิดทูน Megatron เหนือสิ่งอื่นใดรู้สึกสิ้นหวังขึ้นมาทันที ตอนแรกเขากะตรอมใจตาย แต่แล้วเขาก็เกิดความคิดได้ว่าการกระทำของ Megatron เข้าข่ายฐานะกบฏดีเซปติคอนเช่นกันทำให้ทานได้เข้าร่วมมือกับเดสซอรัสหนึ่งในดีเซปติคอนที่แยกตัวจากสงครามเพื่อขอยืมทัพของเดสซอรัสในการบดขยี้ Megatron กลับมาที่ฝั่ง Lost Light ชีวิตของ Megatron ยังคงดำเนินต่อไป เขาร่วมทำภารกิจต่างๆกับสหายชาว Lost Light ซึ่งเคยมีตอนหนึ่งที่ Megatron ได้ใช้ Holomatter หรือโฮโลแกรมจำแลงปลอมเป็นมนุษย์บนโลกเพื่อเข้าไปทำภารกิจช่วยชีวิตของสเวิร์ดบนดาวเคราะห์จำลองที่เลียนแบบโลกมนุษย์ขึ้นมาอีกด้วย ในช่วงนี้แรชเชตกับดิฟจะแยกตัวออกจากยาน Lost Light และออกเดินทางไปทำภารกิจนิดหน่อยทำให้แพทย์ที่มาทำหน้าที่ในยานแทนแรชเชตเป็นหุ่นสาวที่มีชื่อว่าเวโลซิตี้แทน พวกโรดิมัสเดินทางไปยังดาวที่มีชื่อว่าเนโคเวิลด์ที่นั่นพวกเขาได้พบกับหุ่นเนโคบอทที่มีชื่อว่าเซนเซเล่ผู้อุทิศตนให้กับการบันทึกความตายของชาวไซเบอร์ทรอนผู้วายชนม์ทุ่งดอกไม้สีครามกว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตาที่ Megatron ย่างกายเข้าไปก็คือจำนวนชีวิตที่ Megatron พรากไปทั้งหมดหลักฐานของบาปที่ Megatron ก่อขึ้นได้ทำให้เขาตระหนักถึงอนาคตและการพิพากษาที่ไม่อาจเลี่ยงได้ไม่ช้าการเดินทางก็จะต้องจบลงหากหาอัศวินไซเบอร์ทรอนไม่พบไม่ช้าก็เร็ว Megatron ก็ต้องเข้ารับผลกรรมที่เขาก่อขึ้น Megatron ที่ตระหนักถึงในความจริงนั้นได้ยอมฝังกระเป๋า time machine ที่แอบขโมยมาไว้บนดาวเนโคเวิลด์แล้วเตรียมยอมรับชะตาของเขาหลังกลับจากเนโคเวิลด์ Megatron ก็ต้องเผชิญหน้ากับการก่อกบฏภายในยานด้วยฝีมือของเกตอเวย์กับอะโตไมเซอร์ที่เป่าหูให้เทลเกตหุ่นตัวน้อยผู้ไร้เดียงสาทำการสังหาร Megatron เพื่อกระตุ้นให้ Megatron ใช้ความรุนแรงทำร้ายเทลเกตเพื่อที่เกตอเวย์จะได้มีเหตุผลมากพอที่จะทำให้ Megatron ถูกตัดสินประหารชีวิตแต่แผนการก็ต้องล้มเหลวด้วยความช่วยเหลือของไซโคนัสที่เข้ามาหยุดไม่ให้ Megatron ทำร้ายเทลเกตได้ทันพร้อมกับโรดิมัสที่ได้เข้าจับกลุ่มเกตอเวย์กับอะโตไมเซอร์ที่ยุยงให้เกิดความวุ่นวายภายในยานต่อมาพวกโรดิมัสได้ตามรอยสัญญาณปริศนาลงไปที่ดาวเนโคเวิลด์อีกครั้งแต่ก็ต้องพบว่านั่นเป็นกับดักที่ล่อให้พวกโรดิมัสและสมาชิกบางส่วนของยาน Lost Light ออกมาจากภายในยานก่อนที่เกตอเวย์จะทำการก่อกบฏและยึดยาน Lost Light มาเป็นของตนเองพร้อมลูกเรืออีกหลายคนที่อยู่บนยาน Lost Light ก็เอือมระอาต่อความเป็นผู้นำของโรดิมัสและไม่โอเคกับการที่ Megatron ได้มาเป็นพวกด้วยไม่หมดแค่นั้นเกตอเวย์ยังลวงให้พวกโรดิมัสมาเจอกับแขกที่เขานัดไว้พวก DJD และกองทัพของเดสซอรัสได้บุกมาถึงดาวเนโคเวิลด์และทำการปิดล้อมป้อมปราการให้พวกโรดิมัสไม่สามารถหนีได้เซนเซเล่ที่เป็นผู้จดบันทึกผู้วายชนได้ถูกฆ่าตายภายในป้อมปราการก่อนที่พวกโรดิมัสจะมาถึงโรดิมัสกับสมาชิกที่ถูกทิ้งที่ประกอบด้วยอัลต้าแมกนัส Megatron เทลเกต รีวาย โคมโดม หลังสเวิร์ด เวิล เทน ราเวส ไซโคนัส ไนท์บีด สกิต เวนสตอม และเวโลซิตี้ได้ถูกปล่อยให้ติดอยู่บนดาวเนโคเวิลด์ที่แทบไม่มีโอกาสหนีรอดออกมาได้เลย พวกโรดิมัสพยายามหาทางออกจากดาวเนโคเวิลด์จนพบกับเครื่อง teleport ที่เซนเซเล่ซ่อนไว้ ซึ่งเซนเซเล่ได้ใช้เครื่อง teleport นี้เดินทางไปยังดวงดาวต่างๆมาก่อนทว่าที่ป้อมปราการนั่นเองก็มีสิ่งมีชีวิตต่างสายพันธุ์ที่เซนเซเล่ช่วยเอาไว้กำลังถูกรักษาตัวอยู่ในแคปซูลด้วยเช่นกัน หากพวกโรดิมัสทำการวาร์ปหนี พวก DJD ก็จะบุกเข้ามา และสังหารสิ่งมีชีวิตพวกนี้อย่างแน่นอน Megatron ที่ไม่เห็นด้วยเลือกจะอยู่ปกป้องที่นี่ โดยมองเห็นว่าชีวิตเล็กๆไม่กี่ชีวิตที่กำลังพักฟื้นอยู่นี้ มีค่าพอให้ปกป้อง แม้มันจะทำให้เขาต้องเสี่ยงอันตรายก็ตาม แต่ Megatron ก็ได้เรียนรู้ว่า ไม่ว่าจะเป็นตัวเขาออโตบอทหรือสิ่งมีชีวิตใดตราบที่ยังมีชีวิตอยู่ ทุกคนก็ไม่ได้ต่างอะไรกับเขาเลย เพื่อนๆชาว Lost Light ที่ได้ฟังคำปลุกใจของ Megatron ต่างเห็นพ้องยืนหยัดปกป้องปราการร่วมกัน โดยไม่มีใครคิดวาร์ปหนีไปไหน Megatron ที่ตัดสินใจได้จึงขอออกไปเจรจากับทานตัวต่อตัว Megatron เสนอตัวยอมแพ้แลกกับการให้ทานละเว้นชาว Lost Light คนอื่นๆ ที่ติดอยู่ในป้อมปราการ อีกด้านหนึ่งแรชเชตกับดิฟก็ได้เดินทางมาถึงดาวเนโคเวิลด์ทำให้โรดิมัสได้กำลังเสริมที่เคยแยกตัวออกไปกลับมาร่วมทีมกันอีกครั้ง Megatron ที่ขอยอมแพ้และยอมแลกชีวิตเพื่อช่วยเพื่อนๆทำให้ทานโกรธจัด ภาพลักษณ์ของจอมทรราชผู้อำมหิตที่อยู่ตรงหน้ากลับกลายเป็นเพียงหุ่นแก่ๆผู้ตกต่ำที่เห็นใจออโตบอทได้ทำให้ทานโมโหโกธาและทำลาย Megatron อย่างโหดเหี้ยม เขาทั้งทุบต่อยตี ใช้ fusion cannon ยิงอัดใส่ทำให้ Megatron บาดเจ็บสาหัส ด้วยความโมโหที่ต้องเห็นไอดอลของเขาใจอ่อนมีเมตตาไม่แม้แต่จะตอบโต้เลยแม้แต่น้อย เรียกว่าทานในตอนนี้คือย่ำยีศักดิ์ศรีของ Megatron ที่สาบานว่าจะไม่ทำร้ายใครแบบไม่เหลือชิ้นดี เพียงเพราะตนเองรับไม่ได้ที่ไอดอลที่เขาชื่นชอบไม่เป็นไปดังภาพจำในอดีตของตนเอง แต่แล้วหนึ่งในอริเก่าที่ควรจะต้องตายไปก็ได้ปรากฏตัวขึ้นโอเวอร์ลอดที่เป็นหนึ่งในนักโทษกบฏที่ทานต้องการตัว และเคยเข้าใจว่าได้ฆ่าไปแล้วในมิติคู่ขนาน ได้ปรากฏตัวเข้าขัดจังหวะและปะทะกับทาน โดยหวังเป็นคนปิดชีวิต Megatron ด้วยตนเอง ซึ่ง Megatron ที่นอนเจ็บอยู่ก็ได้ใช้โอกาสชุลมุนนี้หลบหนีออกไป ความเป็น Point One Percenter ของ Megatron ทำให้เขาทนพิษบาดแผลได้ และกลับไปรักษาตัวที่ฐานได้ทันทานตัดสินใจร่วมมือกับโอเวอร์ลอดเป็นการเฉพาะกิจชั่วคราว เพื่อหาทางจัดการกับ Megatron ทั้งทานยังได้ฆ่าเคออนหนึ่งในสมาชิกของทีม DJD ทิ้ง เพียงเพราะเห็นเคออนเผยความอ่อนแอออกมาให้เห็น ขณะที่ทานเริ่มบันดาลโทสะใส่คนรอบข้างอย่างไม่ยั้งคิด และเชดก็ได้รักษา Megatron พร้อมกับบอกความจริงกับ Megatron ว่า Megatron สามารถใช้ความสามารถของเขาได้เต็มร้อยตลอดเวลา โดยเรื่อง Full Energon ที่ว่ากินแล้วทำให้ศักยภาพลดลงนั้น เป็นเพียงเรื่องหลอกเท่านั้น สิ่งสำคัญอยู่ที่การกระทำของ Megatron ว่าจะทำลายผู้อื่นแบบเมื่อก่อนหรือไม่ แต่ Megatron เองก็หวาดกลัวว่าหากพลั้งมือทำลายผู้อื่นอีก ก็อาจทำให้เขากลับกลายเป็น Megatron คนเก่าที่เขาละทิ้งไปก็ได้ พวกโรดิมัสรวมพลกันอีกครั้ง คราวนี้ฟอร์มทีมมาพร้อมอาวุธที่เบนสตอมสามารถสร้างให้ได้ พร้อมกับสกิทที่ยอมสละ spark ตนเอง เพื่อ buff พลังและความถึกทนให้กับเพื่อนๆทุกคน รวมทั้งชุดเกราะใหม่ของอัลต้าแมกนัสที่เบนสตอมเป็นคนสร้างให้ Megatron ไม่ได้เข้าร่วมในศึกนี้ด้วย เพราะเขาสาบานที่จะไม่ใช้ความรุนแรงอีกต่อไป ทว่าการตัดสินใจนั้นก็ต้องแลกมาด้วยชีวิตของคนที่เขารัก เมื่อทานได้ฉีกร่างของลาเวสออกเป็น2ท่อนและ spark ของสกิดก็ได้ดับลงจากการใช้พลังส่งให้เพื่อนๆจนตัวเขาถึงแก่ความตาย นั่นเองจึงทำให้ Megatron ตัดสินใจทำในสิ่งที่ถูกต้อง เขาติดตั้ง fusion cannon เข้าที่แขน แล้วก้าวสู่สนามรบเพื่อปกป้องเพื่อนๆแค่แรงยิงของ fusion cannon ก็มากพอจะเป่ากองทัพหลายสิบคนให้หายไปในพริบตา เขาได้บอกให้พวกโรดิมัสกับคนอื่นๆพาลาเวสกลับไปที่ฐานขณะที่เขารับมือกับทานเพียงคนเดียว Megatron กาง barrier ขึ้นมาเดสซอรัสกับโอเวอร์ลอร์ดที่เห็นท่าไม่ดี จึงล้มเลิกความตั้งใจที่จะต่อสู้และถอยกำลังกลับไป รวมทั้งพยาบาลของหน่วย DJD อย่างนิกเกิลก็ไม่ขอเอาด้วยกับทานอีกต่อไป ทาน เฮเล็ก วัตและเทซารัสหาทางเจาะ barrier เข้ามาได้ โดยหารู้ไม่ว่านั่นเป็นกับดัก Megatron ตั้งใจหลอกให้พวกเขาเข้ามาใน barrier แต่แรก เพื่อปล่อย antimatter ที่เก็บซ่อนไว้ในร่างกาย ผ่านระบบสะพานอวกาศที่เคยถูกติดตั้งอยู่ในตัวทำให้ภายในร่างของ Megatron เป็นเสมือนหลุมดำที่สามารถกลืนกินหรือปลดปล่อยพลังงานจากอวกาศออกมาได้ antimatter พุ่งเข้าเล่นงานฉีกร่างของ DJD แต่ละคนออกเป็นเสี่ยงๆถึงขั้นที่ทานร้องขอชีวิต ขอให้ Megatron ยอมคุยกับเขาดีๆด้วยเหตุผล แต่ Megatron ก็เลือกที่จะไม่เมตตา เขาเคยให้โอกาสทานไปแล้วครั้งหนึ่ง แต่หนนี้ทานจะไม่ได้โอกาสนั้นอีก เขาบีบคอทานกระชากหน้ากากออกมาประทับบนอก พร้อมเอ่ยชื่อกริดชื่อจริงเดิมของทานในก่อนที่จะเป็นดีเซปติคอนออกมาเป็นครั้งสุดท้าย แล้วปิดชีพตำนานหน่วย Decepticon Justice Division หน่วยที่ถูกสร้างขึ้นมาด้วยฝีมือของ Megatron และจบลงด้วยฝีมือของ Megatron Megatron รีบเข้ามาดูอาการของลาเวสที่สาหัสเกินจะช่วยได้ในช่วงเวลาสุดท้ายที่ลาเวสกำลังรวยริน สมุนเทปคาสเซิลตัวน้อย ประทับอุ้งเท้าบนอกของ Megatron แล้วบอกกับผู้นำของเขาว่าอย่าได้เปลี่ยนกลับไปเป็นดังเดิมเด็ดขาดก่อนจะสิ้นใจ การตายของลาเวสทำให้ซาวเวฟที่อยู่อีกฟากของจักรวาลรับรู้ได้ และทรุดลงด้วยความสะเทือนใจอย่างมาก ที่ต้องสูญเสียเพื่อนรักคนสำคัญของเขาไป ชาว Lost Light คนอื่นๆ ต่างเสียใจต่อการจากไปของลาเวสกระทั่งหนึ่งในแขกปริศนาได้ปรากฏตัวขึ้น ยังจำเขาจาก part แรกได้ไหมครับ เทอร์มินัสเพื่อนหุ่นเหมืองของ Megatron สมัยที่อยู่ที่เมสสตีนปรากฏตัวขึ้นมาทำให้ Megatron ที่กำลังบอบช้ำเข้าโอบกอดสหายที่คิดว่าน่าจะหายตัวไปนานแล้วของเขาอีกครั้ง ซึ่งเรื่องก็ได้เฉลยว่าแท้จริงแล้วเทอร์มินัสคนนี้คือเทอร์มินัสในอดีตที่เซนเซเล่ใช้กระเป๋า time machine ของเบนสตอมที่ Megatron เคยฝังไว้ ย้อนเวลากลับไปในอดีตเพื่อช่วยชีวิตหรือตามหาบุคคลที่สูญหายไปในช่วงเวลาเก่าแก่ แล้วพามารักษาตัวที่เนโคเวิลด์โดยอำพรางว่าพวกเขาเป็นสิ่งมีชีวิตอื่นที่อยู่ในแคปซูลแทน เป็นอันปิดประเด็นเรื่องกระเป๋า time machine ของเบนสตอมและเทอร์มินัสที่หายตัวไปตั้งแต่หลายล้านปีที่แล้วลงอย่างสวยงาม ถ้าพวกโรดิมัสเลือกใช้ teleport warp หนีไปแต่แรก Megatron ของเราก็คงไม่ได้เจอกับเทอร์มินัสเป็นแน่ และเทอร์มินัสเองก็คงโดนพวก DJD ฆ่าไปแล้วเช่นกันแต่นั้นการเดินทางก็ยังไม่จบ พวกโรดิมัสได้เดินทางต่อเพื่อหาทางกลับไปยังไซเบอร์ทรอน การที่มีผู้คนที่ถูกรักษาตัวตื่นขึ้นมาทำให้โรดิมัสได้สมาชิกในทีมเพิ่ม ได้แก่เทอร์มินัสเพื่อนเก่าของ Megatron โรเลอร์เพื่อนเก่าของออปติมัสและแอร์โนตกับลักที่เป็นคู่รักกัน โรดิมัสได้ให้ดิฟพ่นสีให้เขาใหม่เพื่อแสดงถึงการไว้ทุกข์ให้กับสกิทที่จากไป ส่วนเบนสตอมนักวิทยาศาสตร์คนเก่งของเราก็ได้สร้างอุโมงค์วาร์ปสำหรับเดินทางไปยังไซเบอร์ทรอนได้สำเร็จ โดยใช้เครื่อง teleport ที่มีอยู่บนเนโคเวิลด์ในการสร้าง พวกโรดิมัสออกเดินทางกลับไปยังไซเบอร์ทรอนแต่ว่า มันก็ไม่ใช่ไซเบอร์ทรอนที่พวกเขารู้จัก นี่คือไซเบอร์ทรอนในอีก multiverse หนึ่งที่ถูกสภา Functionist ปกครอง ใน multiverse นี้คือโลกที่ Megatron ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาทำให้ไม่มีสงครามจากฝีมือของพวกดีเซปติคอน แต่ก็มีกลุ่มสภาที่เรียกว่าสภา Functionist เข้ามาปกครอง ซึ่งสภาพวกนี้ก็เป็นพวกที่เคร่งในการดำเนินชีวิตตามโหมดทางเลือกของ Transformer ที่ดีติดตัวมาแต่กำเนิด ทั้งยังทำการล้างบางสภาไซเบอร์ทรอนรุ่นก่อน และปิดกั้นการใช้งานเวกเตอร์ซิกมาเพื่อยับยั้งการขยายตัวของประชากรตามนโยบายเดิมของรัฐบาลรุ่นก่อน และสถาปนาระบอบเทวธิปไตยขึ้นมา ที่ยึดมั่นในการเกิดตามธรรมชาติของเทพเจ้าอดัปตัสเทพโบราณของไซเบอร์ทรอนทั้งยังเคร่งให้หุ่นทุกตัวดำเนินหน้าที่การงานในชีวิตตามโหมดแปลงของตนเองที่มีมาแต่กำเนิด หุ่นที่เกิดจากการสร้างต่อต้านหรือขัดระเบียบต่อสังคม จะถูกเนรเทศกำจัดทิ้ง ไม่ก็เอ็มพูลาตาให้เปลี่ยนหัวเป็นจอคอมพิวเตอร์ที่ไม่สามารถพูดได้ทำได้เพียงแสดงข้อความผ่านทางหน้าจอเท่านั้นแต่ยกตัวอย่างการใช้ชีวิตในโลกนี้ง่ายๆ ก็เหมือนคุณเกิดมาเป็นวิทยุ คุณก็ทำได้เพียงหน้าที่ในการติดต่อสื่อสาร จะไปทำอาชีพหรือหน้าที่อื่นเหนือจากนี้ไม่ได้ ซึ่งในจักรวาลหลักมันเกิดการสร้างแบบ Constructed Code ขึ้นมาก่อนทำให้เกิดกระแสต่อต้านแนวคิด Functionist ขึ้นมาเพราะหุ่นบางตัวเขาไม่ได้จากเกิดมาโดยถูกกำหนดชะตาไว้แต่แรก แต่ใครที่ไม่ใช่คนที่แนวคิดนี้ต้องการก็จะถูกเตะส่งและใช้ชีวิตอย่างอัปยศอดสูไปด้วยเช่นกัน ซึ่งพอพวก Megatron มาถึงจักรวาล Functionist พวกเขาก็ได้ไปที่เมืองอแดปติกานครศักดิ์สิทธิ์ที่ตั้งชื่อตามเทพอแดปตัสเมืองที่เอื้อเฟื้อต่อพลเรือนที่ถูกสภามองว่ามีหมวดพาหนะที่จำเจ และถูกกีดกันจากระบอบหลัก พวกเขาได้พบกับหนึ่งในวุฒิสภาหุ่นยนต์ที่ชื่อ Six of Twelve ผู้เคยศึกษาเมทริกและเชื่อสนิทใจว่าเขาสามารถคุยกับไพมัสผ่านทาง Matrix of Leadership ได้จนดัดแปลงหัวตนเองให้กลายเป็นเมทริกเพื่อเคร่งในการนับถือไพมัสตามระบอบเทวนิยมอย่างมาก ซึ่ง Six of Twelve ก็ได้ดัดแปลงดวงจันทร์ลูน่า2ของไซเบอร์ทรอนให้กลายเป็นเครื่องเก็บเกี่ยวที่จะดูด Transformer ที่เป็นพลเรือนล้าสมัยเข้าไปทำลาย เป็นดวงจันทร์ที่ดูดคนขึ้นไปและทำการบดให้กลายเป็นเศษเหล็กแทน Megatron ได้โน้มน้าวให้ทุกคนอยู่ช่วยเหลือพลเรือนในอแดปติกาให้รอดพ้นจากการล้างบาง และตั้งใจใช้เครื่อง teleport บนลูน่า2 warp ทั้งพวกเขาและลูน่า2กลับไปยังเนโคเวิลด์ซึ่งในดาวเนโคเวิลด์จะมีรูขนาดใหญ่พอที่จะเก็บลูน่า2ดวงนี้ไว้ได้ พวกโรดิมัสสามารถวาร์ปกลับไปได้สำเร็จ แต่ Megatron กับเทอร์มินัสที่ตามมาข้างหลังกลับมาไม่ทันทำให้ลูน่า2ได้วาร์ปไปที่เนโคเวิลด์ Megatron ที่ยังติดอยู่ที่จักรวาล Functionist ได้ตัดสินใจเดินทางรวบรวมผู้คน และกล่าวพูดปลุกใจพลเมืองไซเบอร์ทรอนที่อยู่ภายใต้อำนาจให้มองเห็นถึงผลเสียของระบอบนี้ที่ลิดรอนเสรีภาพของผู้อื่นไปหลายต่อหลายชีวิต และหวังว่าการพูดโน้มน้าวเช่นนี้ จะเป็นพลังที่มากกว่าการใช้ความรุนแรงในการทำสงคราม หนึ่งในหุ่นที่มาร่วมฟังคำกล่าวของ Megatron ก็มีกริดหรือก็คือฐานในโลกที่ยังไม่เดินผิดทางร่วมอยู่ด้วยนั่นเอง แถมตอนท้าย Megatron ยังรับการติดต่อจากคนที่เขาไม่คาดคิดว่าจะได้เจอในจักรวาลนี้โอไลออนแพ็กนั่นเอง ตัดกลับไปที่ฝั่งโรดิมัสที่กลับไปจักรวาลเดิมได้อย่างปลอดภัย ซึ่งตรงนี้ผมก็จะขอสรุปเล่าย่อๆเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา พวกโรดิมัสกลับไปชิงยาน Lost Light คืนจากเกตอเวย์ได้สำเร็จ ส่วนเกตอเวย์ก็ตายจากการถูกพวกสแกปเปิลลุมกินโตะ ซึ่งวีรกรรมของเกตอเวย์ตอนเป็นกัปตันยานก็ถือว่าเลวร้ายขั้นสุด ทั้งการใช้อำนาจกดขี่ข่มเหงฆ่าคนที่เป็นก้างขวางคอ แม้แต่อะตอมไมเซอร์ที่เป็นเพื่อนของเขาก็ไม่รอด อีกทั้งเรื่องราวยังได้ดำเนินต่อไป และได้เปิดเผยว่าหลัง แท้จริงแล้วเขาก็คือไพรมัส เทพเจ้าของเหล่า Transformer ที่ถูกลบความทรงจำออกไปเมื่อนานมาแล้ว จนลืมฐานะเดิมของตนเอง ซึ่งหลังเป็นหนึ่งในเทพโบราณของไซเบอร์ทรอนทั้ง 5 ที่ถูกเรียกว่ากิลลิงแฮนหนึ่งในนั้นก็มีเซนเซเล่ที่ตายไปแล้ว มีสถานะเป็นเทพแห่งความตายมอติรัสมาก่อน แต่ก็น่าเศร้าที่โรดิมัสก็ได้พบกับอีกความจริงหนึ่งที่เขาได้พบว่าอัศวินไซเบอร์ทรอนแท้จริงแล้วไม่เคยมีตัวตนอยู่จริงมาก่อน เป็นเพียงแค่เรื่องแต่งสืบต่อกันมาตั้งแต่ยุคอดีตกาล Megatron ที่ติดอยู่ในจักรวาล Functionist นานเกือบ 1,000 ปี ในกลายเป็นผู้นำกลุ่มต่อต้านรัฐบาล แล้วนำขบวนการเข้าขัดขวางแจ้งต่อเผ่าพันธุ์อื่นๆในจักรวาลให้รอดพ้นจากการกวาดล้างของสภา Functionist ส่วนเทอร์มินัสก็ได้ตายไปแล้วขณะที่อยู่ในจักรวาล Functionist ซึ่ง comic ก็ไม่ได้ปรากฏฉากที่เขาถูกสังหารให้ได้เห็น นอกจากเทอร์มินัสที่ตาย ก็มีโอไลออนแพ็กกับอิมแพคเตอร์ของจักรวาลนั้นที่ถูกพวกสภากำจัดทิ้งไปแล้วอีกด้วย Megatron ไล่ตามพวกสภามาจนถึงจักรวาลหลักที่เขาจากมา ที่สภาได้ดัดแปลงไซเบอร์ทรอนของตนเอง ให้กลายเป็นจักรกลขนาดยักษ์ที่มีหน้าตาคล้ายกับไพมัสในซีรีส์ไซเบอร์ทรอนให้เข้าทำการลุกรานจักรวาลแห่งนี้ Megatron กลับไปรวมทีมกับโรดิมัสได้อีกครั้งในคราวนี้เขาได้นำกองทัพฝ่ายต่อต้านมาช่วยด้วย ทั้งยังได้ใช้เวลาในจักรวาล Functionist สานฝันให้ตนเองกลายเป็นแพทย์ได้สำเร็จ พร้อมดัดแปลง fusion cannon ให้กลายเป็นกระเป๋าพยาบาล เพื่อใช้รักษาคนในยามฉุกเฉินได้อีกด้วย Megatron ต้องการหาทางหยุดการทำงานของไพมัสตัวปลอม เพื่อช่วยประชาชนนับล้านที่ติดอยู่บนไซเบอร์ทรอนหรือไพมัสของพวก Functionist ออกมา การต่อสู้ครั้งสุดท้ายเพื่อช่วยเหลือจักรวาลจึงเริ่มต้นขึ้น พวกเขาสามารถจัดการเปลี่ยนให้ไพมัสยักษ์แปลงกลับไปเป็นดาวไซเบอร์ทรอนของจักรวาล Functionist เหมือนเดิมได้สำเร็จ หลังที่ได้ความทรงจำกลับคืนมา ได้ทำในสิ่งที่กล้าหาญแปลงร่างเป็นเครื่องสร้าง Matrix โหมดทางเลือกแต่กำเนิดของไพมัสตัวจริง แล้วสร้าง Matrix ขึ้นมา 12 ชิ้น เพื่อให้เพื่อนๆทุกคนแยกย้ายกันไปดึง Matrix บนจุดความร้อนบนไซเบอร์ทรอนของพวก Functionist ทำให้เวกเตอร์ซิกมา overload และทำลายสภาที่ควบคุมอยู่ในเวกเตอร์ซิกมาทิ้งให้สิ้นซากทว่าการทำเช่นนั้นก็ทำให้หลังต้องตายด้วย การตายของหลังจะไม่สูญเปล่า เมื่อทุกคนเข้าประจำตำแหน่งแล้วเริ่มทำการดึง Matrix ตามจุดที่กำหนด พวกเขาต้องแยกย้ายไปทั้ง 12 ทีม พร้อมต่อสู้เสี่ยงตายกับกองทหารของสภา Functionist ที่เข้ามาล้อมแต่ละทีมไว้ ซึ่ง Matrix of Leadership ตัวนี้ไม่ได้เปิดได้เพียงแค่ต้องเป็นคนดีหรือคนที่คู่ควรเท่านั้น แต่ผู้ที่จะเปิดมันได้ต้องเชื่อมั่นว่าตนมีคุณค่ามากพอที่จะเปิดมัน Megatron บอกกับโรดิมัสให้แจ้งเพื่อนๆทุกคน เพื่อให้พวกเขาตระหนักรู้ถึงคุณค่าในตนเอง ทุกคนที่เป็นคนธรรมดามาก่อน หาใช่ Transformer ที่วิเศษวิโสไม่ มีทั้งคนมากหน้าหลายอาชีพมารวมตัวกัน แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนมี คือมีกันและกัน ขอแค่จงนึกถึงคนที่เราไว้ใจ คนที่ทำให้เราหัวเราะ คนที่ทำให้เรามีความสุข แม้จะเคยทำผิดพลาดในชีวิตมาก่อน ก็จะมีคนที่พร้อมอ้าแขนต้อนรับเราอยู่เสมอ ไม่ว่าใครก็ล้วนแต่มีคุณค่าอยู่ภายใน ขอเพียงแค่เราจงเชื่อมั่น และหามันให้พบ เมื่อนั้นประกายจาก Matrix ของแต่ละคนก็จะดัดแสงขึ้นมาคำพูดปลุกใจของโรดิมัสได้ทำให้เพื่อนๆมีศรัทธาอันแรงกล้าพอที่จะเปิด Matrix of Leadership ได้ มีเพียง Megatron ที่ไม่สามารถเปิด Matrix of Leadership ได้ อาจเพราะความขุ่นเคืองภายในใจและความรู้สึกผิดต่อสิ่งที่ผ่านมาทำให้โรดิมัสอาสาเปิด Matrix ชิ้นนั้นแทน พลังจาก Matrix ทั้ง 12 ได้ส่งไปยังเวกเตอร์ซิกมาทำลายสภา Functionist พร้อมกับได้เห็นข้อความสุดท้ายของหลังที่เกิดจากการ overload ของ spark ที่ส่งไปถึงดวงจันทร์ลูน่าวันว่าอย่าได้ลืมฉันนะ เวลาล่วงเลยผ่านไป ไซเบอร์ทรอนของจักรวาล Functionist ได้กลายเป็นไซเบอร์ทรอนใหม่ให้กับจักรวาลหลักที่รอดพ้นจากการลุกรานของยูนิคอร์นและพร้อมต้อนรับชาวไซเบอร์ทรอนที่อาศัยอยู่บนโลกมนุษย์ให้กลับมาตั้งถิ่นฐานอีกครั้ง Megatron ได้ถูกจับกุมตัวโดยพาวการที่อัศวินไซเบอร์ทรอนไม่เคยมีอยู่จริงมาก่อนทำให้ Megatron ต้องไปขึ้นศาลที่หนนี้มีสภากาแล็กติกเป็นประธานในการตัดสิน Megatron ยอมรับการตัดสินแต่โดยดีแม้โรดิมัสจะพยายามแก้ต่างให้เขาก็ตามเพื่อนๆทุกคนได้รวมตัวกันบนยาน Lost Light อีกครั้งเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่ยานจะโดนแยกส่วนแล้วร่วมเฉลิมฉลองด้วยกันก่อนจากลาพวกเขาได้ลองใช้การ quantum jump เพื่อทำให้เกิด Lost Light อีกลำขึ้นมาอีกครั้งแต่หนนี้ Lost Light ที่ถูกสร้างเลียนแบบขึ้นมาจะออกเดินทางไปกับลูกเรือ Lost Light ที่เป็นอีกตัวตนไปยังจักรวาลอันไกลโพ้นหรือว่าง่ายๆก็เป็นการสร้าง route ทางเลือกขึ้นมาอีก route หนึ่งเพื่อเก็บการเดินทางของพวกเขาให้คงอยู่ต่อไปนั่นเองยาน Lost Light ในโลกจริงได้ถูกแยกส่วนตามระเบียบลูกเรือทุกคนแยกย้ายไปใช้ชีวิตของแต่ละคนประชากรชาวลูน่าวันที่เกิดมาหลังจากนั้นก็ได้รับอัตลักษณ์สืบทอดลักษณะทางกายภาพต่อจากสปาร์คของหลังจะเรียกว่าเป็นลูกหลานก็ว่าได้ Megatron ยอมรับการพิจารณาคดีต่อไปซึ่งศาลยังคงไม่สามารถตัดสินได้ว่าจะประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิตแทน Megatron คุยกับโรดิมัสเป็นครั้งสุดท้ายก่อนเข้ารับฟังคำตัดสินเขาได้เก็บโรดิมัส Star ที่โรดิมัสเคยให้ไว้กับตัวเสมอในตอนที่ใช้ชีวิตอยู่ในจักรวาล Functionist ซึ่งก็เป็นตราที่โรดิมัสมอบให้กับเพื่อนๆอีกหลายคนที่โดยสารมากับยาน Lost Light Megatron เองก็พอใจกับชีวิตที่เขาเป็นอยู่และยอมรับชะตาที่เขาต้องเผชิญไม่ว่าจะดีหรือร้ายแต่ชีวิตที่เขาได้ขอไถ่บาปได้ช่วยเหลือผู้อื่นได้ร่วมผจญภัยร่วมกับทุกคนได้เป็นครอบครัวชาว Lost Light แค่นี้ก็มากพอแล้วสำหรับเขาขอแค่มีใครสักคนมองเห็นความดีในตัวเขาแม้จะลบล้างมลทินไม่ได้แต่การผจญภัยของ Megatron ก็ได้ช่วยสานเรื่องราวให้กับหลายๆตัวละครเขาได้พารีวายมาจากอีกโลกหนึ่งมาหาโคมโดมผู้เป็นคนรักของรีวาย Megatron ได้ปรับความเข้าใจกับหลายๆคนรวมทั้งเวิลด์ที่เคยเป็นคนที่มีอคติกับ Megatron มาก่อนเขาได้พบกับเทอร์มินัสอีกครั้งและได้ช่วยเหลือประชาชนชาว Functionist ให้รอดพ้นจากระบอบอันเลวร้ายได้และแล้วเวลาก็ล่วงเลยผ่านไปนานนับหลายปีหลังสิ้นการพิพากษาณงานศพของแรชเชตที่เสียชีวิตจากการ burnout ทำให้สปาร์คหยุดการทำงานเพื่อนๆชาว Lost Light ที่แยกย้ายกันได้มารวมตัวกันในงานศพของแรชเชตพร้อมวางของไว้อาลัยให้กับคุณหมอคนเก่งของเราพร้อมกับโรดิมัสที่วางโรดิมัส Star ของ Megatron ไว้บนหลุมศพของแรชเชตก่อนที่เขาจะออกเดินทางต่อไป ไม่มีใครรู้ว่าชะตาของ Megatron ในจักรวาลนี้ลงเอยเช่นใดสุดท้ายเรื่องราวการผจญภัยของ Megatron กับชาว Lost Light จะยังคงอยู่ในความทรงจำของลูกเรือทุกคนตลอดไปและในอีกจักรวาลหนึ่ง Megatron ก็ยังคงออกเดินทางร่วมกับชาว Lost Light สู่จักรวาลอันไกลโพ้นที่ไม่มีที่สิ้นสุดต่อไปและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ Megatron ในจักรวาล comic IDW 2005 ที่ผมได้นำมาเล่าให้ฟังซึ่ง Megatron ของ IDW 2005 ก็ถือว่ามีของเล่นขายมาแล้วหลายตัวด้วยเช่นกันทั้งร่างสีดำที่เคยทำเป็น Deluxe Class ในช่วงครบรอบ 30 ปีและยังได้ออกเป็นของเล่นรุ่นคุโรคาราคุริของเฟรมทอยที่มีราคาแพงอย่างมากร่างคนเหมืองที่เป็นเซตพิเศษกับวุฒิสภาแรดแบทและเซตพิเศษที่อยู่คู่กับโอไลออนแพ็คในงาน SDCC รวมทั้งร่างออโตบอทที่มีงานประกอบจากค่ายเฟรมทอยขาย และกล่องสุ่มจากค่ายบ็อกกี้วางจำหน่ายอีกด้วย แล้วทุกคนล่ะครับ หลังจากฟังจบแล้วชอบ Megatron ในจักรวาลนี้กันไหมสำหรับผมนะ ผมยกให้ Megatron ในเวอร์ชันนี้เนี่ยคือ Megatron ที่ผมชอบที่สุดเลยทำให้ผมอยากหยิบ Megatron ฉบับนี้มาเล่าให้ทุกคนฟังอย่างมาก คลิปถัดไปจะเป็นคลิปอะไร ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วย วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ